สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ การที่เราจะเปิดใจเรียนรู้หรือศึกษาจิตวิญญาณของเราหรือเบื้องลึกเบื้องหลังของมิติพลังงาน ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ ต้องให้ความร่วมมือกับตัวเองเป็นส่วนใหญ่ เพราะโดยมากตามนิสัยของเรา หากเราไม่สามารถโน้มใจเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อหรือความเข้าใจใดๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติศึกษาธรรมะหรือด้านใด ย่อมทำให้เราปิดกั้นการเชื่อมต่อกับตัวรู้ หรือสภาวะตัวตนที่สูงเกินกว่าตัวเรา และนี่คือสามขั้นตอนของการเปิดใจทางจิตวิญญาณ ไปรับฟังกันดีกว่าค่ะ ตั้งแต่อดีตถึงยุคปัจจุบัน เรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อต่างๆ ถูกเล่าขานมายาวนานในหลายศตวรรษ รวมถึงเรื่องราวของพระพุทธเจ้าเองก็เช่นกัน ก็ถูกเล่าขานในตำรามาหลากหลายศตวรรษ สิ่งหนึ่งที่เราพูดคุยกันตลอดช่วงเวลานั้นคือ ประสบการณ์ของมนุษย์ที่ไม่เหมือนใคร ในเรื่องของการเผยแผ่จิตวิญญาณ ซึ่งเป็นกระบวนการที่เราในฐานะจิตวิญญาณเติบโต เพิ่มขึ้นและเป็นมากกว่าที่เราเป็น ดังนั้นขออนุญาตนำหัวข้อนี้มาพิจารณา เพราะเมื่อเราเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงสิ่งที่เราได้ก้าวเข้ามาหรืออย่างที่เราชอบพูดกันว่า สิ่งที่เราลงทะเบียนทั้งหมด ชีวิตที่เหลือของเราอาจชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ สิ่งใดก็ตามที่เราได้ตามหาตัวเอง แล้วพบเจอในมิติทางจิตและวิญญาณ หรือเบื้องลึกเบื้องหลังของคำตอบพลังงาน ชีวิตปัจจุบันของเราจะพบเจอการเปลี่ยนแปลง ขั้นตอนแรก ความเชื่อ คุณต้องมีความเชื่อ ขั้นตอนแรกของการเปิดเผยทางจิตวิญญาณส่วนบุคคลของเราคือ ความเชื่อ และอาจมีความเชื่อประเภทต่างๆมากมาย เช่น ความเชื่อเกี่ยวกับเวทมนต์ ความเชื่อในตำนาน ความเชื่อที่มีเหตุผล ความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ ความเชื่อทางพุทธศาสตร์ และความเชื่อทางอภิปรัชญา หรืออื่นๆ ความเชื่อเรื่องเวทมนต์หรือพระคาถา รวมถึงความคิดที่ว่าเราสามารถส่งผลกระทบอย่างมากต่อโลกทางกายภาพเช่นเดียวกับคนอื่นๆ และชีวิตของพวกเขา โดยผ่านพลังแห่งอัตตาของเรา หรืออีกนัยยะหนึ่งคือ ผ่านความตั้งใจของเรา รายการทีวีสำหรับเด็กเต็มไปด้วยความเชื่อ เช่น ฉากที่ซูเปอร์ฮีโร่สามารถกระโดดตึกสูงได้ในครั้งเดียว เดินทางได้เร็วกว่ากระสุนที่พุ่งมาด้วยความเร็ว หรือแม้แต่รักษาผู้อื่นจากความเจ็บป่วยที่คุกคามชีวิต แฟชั่นใหม่ล่าสุดของยุค New Age สองสาม ตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ภาพยนตร์ชื่อความลับเป็นตัวอย่างของกระบวนการความเชื่อที่มีมนต์ขลังในการดำเนินการ มันใช้พลังแห่งความตั้งใจและกฎแห่งแรงดึงดูด เพื่อให้เราสามารถแสดงถึงสิ่งที่เราต้องการ และนำเข้ามาใช้ในชีวิตของเรา หากความเชื่อของคุณแข็งแกร่งพอ สิ่งที่คุณต้องการอาจปรากฏขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ และด้วยความตั้งใจที่มุ่งมั่นของเรา เราสามารถแสดงความมั่งคั่ง ความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ และสิ่งที่เราปรารถนาได้ โดยปราศจากการตัดสิน ให้เราสังเกตว่าความพยายามดังกล่าวแม้จะคู่ควร แต่แทบไม่ได้ส่งผลที่วัดได้ และในที่สุดเราจะเข้าใจและยอมรับ ว่าเราไม่ได้มีอำนาจทั้งหมด และเราไม่สามารถส่งผลกระทบต่อโลกได้ นับประสาอะไรกับจักรวาล ผ่านความตั้งใจที่เห็นแก่ตัวของเรา โดยปกติแล้ว เราจะเริ่มยอมรับความเชื่อที่เป็นตำนาน ซึ่งเรามอบอำนาจให้แสดงคำขอของเราต่อพระเจ้าหรือต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือต่อนักบุญและนักปราชญ์อื่นๆ เทพและวิญญาณอื่นๆ รวมถึงกองกำลังตามแบบฉบับที่มีความเห็นอกเห็นใจเหล่านั้น เรียกว่าเทวดา นาคราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไกอา หรือสิ่งอื่นๆ เมื่อเริ่มต้น เราพบการสนับสนุนมากมายสำหรับความเชื่อที่เป็นตำนานเหล่านี้ในหนังสืออภิปรัชญาที่มีเจตนาดี การสัมมนาและการประชุมเชิงปฏิบัติการ รวมทั้งศาสนาที่จัดตั้งขึ้นอย่างไม่รู้จักจบสิ้น แต่ในระดับนี้เรายังคงเกี่ยวข้องกับความเชื่อ ในกรณีนี้คือความเชื่อที่ว่าเทพรวมทั้งผู้สร้างมีอำนาจสูงสุดเหนือเรา และสามารถโน้มน้าวใจให้รับใช้เราในรูปแบบต่างๆ หากความเชื่อของเราแข็งแกร่งพอหรือเราสวดมนต์หนักพอหรือทำพิธีกรรมถูกต้องหรือนานพอ หลายคณะใช้วิธีเดินทางตระเวนทั่วทั้งประเทศเพื่อบวงสรวง สวดมนต์ และเชื่อว่าตนเองจะสามารถเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้ แม้ว่าความเชื่อเรื่องเวทมนต์ กรรมวิธี และเทพนิยายจะคงอยู่ได้อย่างมากมายในระยะสั้น แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็สังเกตเห็นว่าในระยะยาวแล้วชีวิตเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนัก ปัญหาเกี่ยวกับระบบความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์หรือเทพนิยาย เหตุผลหรือวิทยาศาสตร์ ก็คือว่าพวกเราเป็นปรากฏการณ์ทางจิตที่ดีที่สุด รูปแบบความคิดโดยรวมที่มีอารมณ์ความรู้สึกที่แข็งแกร่งติดอยู่ และด้วยเหตุนี้ ความเชื่อจึงสามารถยอมรับได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่เคยเปลี่ยนระดับจิตสำนึกในปัจจุบันเลย แม้แต่น้อย กล่าวอีกนัยยะหนึ่ง ไม่มีการเติบโต ด้วยเหตุนี้ ความเชื่อของเรามักจะไม่สามารถบังคับเราได้ในที่สุด เราสามารถเชื่อในพระเจ้า หรือเทวดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ มาหลายศตวรรษ แต่เพียงเล็กน้อยหรือไม่มีอะไร อาจเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราได้ โดยปกติจะเป็นช่วงที่การเปิดเผยทางจิตวิญญาณขั้นที่สองเกิดขึ้น นั่นคือศรัทธา ขั้นตอนที่สอง ศรัทธา ศรัทธาเป็นทหารในยามที่ระบบความเชื่อของเราล้มเหลว และคนส่วนใหญ่เลือกที่จะอยู่ที่นี่เพราะศรัทธาหรือผู้ค้ำจุนที่ยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่ง ผู้สนับสนุนที่ยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่ง แต่ศรัทธาสามารถพาเราไปในทิศทางที่แตกต่างกันได้สองทาง ในทิศทางเดียว ศรัทธาสามารถและหมุนเราไปสู่ปรากฏการณ์และความเชื่อต่างๆเกิดขึ้นใหม่อีกครั้ง ทั้งหมดด้วยลัทธิพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นลัทธิใดๆที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ หรือแม้แต่พุทธต่างก็เป็นกับดักบนเส้นทางแห่งจิตวิญญาณที่มีสัดส่วนมหาศาล ที่เป็นเช่นนั้นเพราะลัทธิจารีตนิยม แม้ว่าความกระตือรือร้นและความตั้งใจ พิธีกรรมและความปลาบปลื้มใจ การประกาศและการสวดอ้อนวอน จะไม่ได้นำผู้เชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องกับสิ่งที่พวกเขาแสวงหาในท้ายที่สุด ความจริงแล้ว ความรอดอยู่ในทิศทางตรงกันข้าม เมื่อศรัทธาทำงานอย่างถูกต้อง ความเชื่อแบบเวทมนต์และเทพนิยายปรัมปราที่รับใช้ตนเองและจำกัดตนเอง รวมถึงศรัทธาเองก็จะก้าวข้าม ด้วยการกระทำที่กล้าหาญแห่งศรัทธานี้ เราจะไม่กลับไปสู่ระบบความเชื่อแบบหลงตัวเอง และเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอีกครั้ง แต่ไปข้างหน้าและขึ้นเข้าไปสู่ขั้นตอนที่สามของการเปิดโปงจิตวิญญาณ นั่นคือประสบการณ์โดยตรง ขั้นตอนที่สามประสบการณ์ตรง ประสบการณ์โดยตรงเกี่ยวกับอาณาจักรเหนือบุคคลของวิญญาณนั้น อยู่นอกเหนือความเชื่อและความศรัทธา นอกจากนี้ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างสมบูรณ์ และไม่สามารถย้อนกลับได้ เผยให้เห็นว่า ทำไมเส้นทางของครูจิตวิญญาณ หรือผู้มีความรู้ด้านจิตวิญญาณ จึงเป็นที่สนใจของสมาชิกในชุมชน แห่งการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึก สิ่งที่เรากำลังพูดถึงในที่นี้ คือความเชื่อมโยงโดยตรง แต่ไม่ใช่กับโครงสร้างทางจิตใจของเรา เทพเจ้า เทพธิดาและเทวดาที่ถูกกำหนดโดยวัฒนธรรมของเรา แต่ในขั้นตอนนี้ เราค้นพบว่า เราแต่ละคนมีอำนาจที่จะมีส่วนร่วมในประสบการณ์ข้ามบุคคลที่แท้จริง ซึ่งเราอาจค้นพบต้นแบบที่แท้จริง และเนื่องจากพลังเหล่านี้ไม่มีตัวตนโดยธรรมชาติ พวกเขาจึงสร้างรูปแบบที่มีความหมายต่อผู้ที่พวกเขามีความสัมพันธ์ด้วยเช่น พระพุทธเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ และไร้รูปร่างเหนือแสง ประสบการณ์ตรงในแง่นี้บ่งบอกเป็นนัยยะว่าเรากำลังขยายขอบเขตออกไปเหนือตัวตนของเรา และนอกเหนือไปจากรูปแบบความคิดที่เป็นตำนานที่สร้างขึ้นเอง ซึ่งมักจะบอกให้เราในสิ่งที่เราต้องการได้ยิน เรากำลังพูดถึงสิ่งที่นักปรัชญาและคนอื่นๆเรียกว่าพลังจิตอันลึกล้ำ ซึ่งอาจรับรู้โดยจิตสำนึกของเรา สามารถขยายออกไปได้ในแบบทวีคูณ ทำให้เราได้สัมผัสโลกแห่งจิตวิญญาณที่แท้จริงได้โดยตรง พวกเราส่วนใหญ่อาจยากจะทำสิ่งนี้ได้ เมื่อโปรแกรมทางพันธุกรรมนั้นในฮาร์ดแวร์ไดรฟ์ภายในของคุณ ดี เอ็น เอ ของคุณถูกคลิกสองครั้งด้วยเมาส์ขวา พลังจิตอันล้ำลึกจะเริ่มต้นขึ้น และประสบการณ์ข้ามบุคคลที่แท้จริง จะพร้อมใช้งานสำหรับเรา ตัวคุณเองมีโอกาสเกิดได้ถึงสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง คุณมีโอกาสเกิดในครรภ์มารดาของคุณ มารับรู้จิตสำนึกปัจจุบัน ดีชั่วอย่างไร เราไม่สามารถปรับแต่งได้ และตัวคุณเองสามารถเกิดได้อีกครั้งที่สอง นั่นก็คือ คุณสามารถเกิดจิตวิญญาณของคุณ และกระบวนการที่สองนี้ คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกปัจจุบันได้ และสามารถฟื้นฟูพลังงานทางจิตวิญญาณของคุณได้อีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่าความสามารถในการทำเช่นนี้ เป็นทักษะที่เรียนรู้ ซึ่งปรับปรุงด้วยการฝึกฝน ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมประสบการณ์ที่ดำดิ่งลงไปในการเดินทางของผู้นำทางจิตวิญญาณ จึงกลายเป็นส่วนสำคัญของประสบการณ์ในเวิร์กช็อปสำคัญนี้ เมื่อเรียนรู้แล้ว วิธีการแบบชามานิก มักจะนำเราเข้าสู่ประสบการณ์ของเวทมนต์แห่งธรรมชาติ นี่คือเส้นทางจิตวิญญาณที่แท้จริง ด้วยหัวใจที่พวกเราหลายคนมีประสบการณ์โดยธรรมชาติ เมื่อยังเป็นเด็กผ่านการติดต่อกับธรรมชาติ เส้นทางที่อาจนำเราเข้าสู่ความเชื่อมโยงโดยตรงกับวิญญาณของธรรมชาติ เช่นเดียวกับจิตวิญญาณของโลก แมทริกซ์ต้นแบบและสติปัญญาระดับเทพที่หลายคนเรียกว่าไกอา บ่อยครั้งสิ่งนี้อาจถูกสัมผัสได้ว่าเป็นการแสดงตนที่ไม่คุ้นเคย และเป็นมิตรกับผู้ใช้ ซึ่งทำให้เรารู้สึกดี พวกเขาบางคนมีประสบการณ์ในสนามกอล์ฟ บางคนในทริปตกปลา หรือตั้งแคมป์ในช่วงสุดสัปดาห์ บางครั้งอาจเป็นการเดินเล่นในสวนสาธารณะ เดินป่า ไปเที่ยวสวนสัตว์ ไปเที่ยวชายทะเล มากกว่าประสบการณ์ นั่งสมาธิหรือสวดมนต์ บางคนเจอตัวตนที่สูงกว่าตัวเอง จากการที่จิตว่างในกิจวัตรประจำวัน พวกเขาหาไม่เจอในการปฏิบัติทางศาสนาอย่างเคร่งเครียด จากประสบการณ์ดังกล่าว เราอาจสัมผัสได้ว่าธรรมชาติรับรู้ถึงเรา และอาจแสดงออกมาผ่านพลังตามแบบฉบับที่คนดั้งเดิมเรียกว่าวิญญาณ เราไม่ได้พูดถึงระบบความเชื่อที่นี่ ตอนนี้เราได้ไปไกลกว่าพวกเขา และเกินศรัทธาเช่นกัน เรากำลังพูดถึงความสัมพันธ์โดยตรง ระหว่างบุคคลกับอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ที่กำหนดสิ่งลี้ลับ เมื่อเราเติบโตทางวิญญาณ เราจะได้รับชิ้นส่วนของปริศนามากขึ้นเพื่อทำความเข้าใจ และในที่สุดเราก็ตระหนักว่าเราได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในสากลจักรวาล คุณผู้ฟังทุกท่านคะ ถึงเวลาที่เราจะต้องเปิดเผย มิติทางวิญญาณของเรา กลับคืนสู่ต้นธาตุรู้ตามธรรมชาติของเราอีกครั้ง ขอให้คุณโชคดีได้พบเจออริยปราชญ์ครูบาอาจารย์ ผู้ชี้นำความจริงให้ประจักษ์ในชีวิตของคุณ ความเชื่อใดๆ ความศรัทธาใดๆ หากไม่ผ่านประสบการณ์ตรง คุณไม่มีวันเข้าใจในสิ่งนี้อย่างแน่นอน ส่งความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ ครูจะผลิตคลิปดีๆให้ทุกท่าน มีโอกาสได้รับฟังในลำดับถัดไปนะคะ หากมีความพึงพอใจในคลิปนี้ สามารถกดส่งต่อหรือกดแชร์ออกไป ให้เพื่อนของท่านได้มีโอกาสได้รับฟังหรือหากต้องการเป็นกำลังใจให้กับคอมเมนต์หรือโพสต์นี้ กรุณาใส่หมายเลข เจ็ด ศูนย์ แล้วตามด้วยดอกบัวกันดีกว่าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
न च श्रोतजिह्वे न च घ्राणनेत्रे।